หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาแล้วคันนี้มีแค่หนึ่งเท่านั้น ใครไวใครได้นะคะ ตามหากันเยอะโทรเข้ามาก็มากนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพพร้อมใช้กับ โตโยต้า ตัว sport rider ของเรา ปี สองพันสาม นะ คันนี้เบาะภายในบอกเลยว่าสวยมาก สปามาให้แล้วเรียบร้อย เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เห็นไหมสวยไหมคะ สีน้ำตาลสวยมากๆเลย ใครมองหารถสวยสภาพดีแล้วราคาเบาต้องรีบจัดเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพภายในนะคะ ใครที่ต้องการมองหารถสวยๆ รถเจ็ดที่นั่งแล้วราคาเบาๆต้องรีบเลยนะคะ ทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือดูคลิปเต็มให้จบค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือใครนะคะ สะดวกค่ะ เรียนเชิญที่เพชรยนต์ได้เลยติดต่อหาเซลอิ๋วหรือดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะพี่หา เห็นรถสวยสภาพดีราคาเบาอยู่บ้างไหมคะคันนี้ จัดมาแล้วค่ะกับ โตโยต้า ตัว sport rider เครื่อง สองจุดห้า ของเรา ปี สองพันสาม สภาพว้าวมาก นี่คือเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยราคาดีๆเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มองหารถสวยสภาพดีแล้วราคาเบาแถมยังใช้งานได้อีกยาวๆ เครื่องยนต์บอกเลยนะว่ายังดีมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้แล้วก็ใช้ไปนะคุ้มมากๆคันนี้ maintenance ก็ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นใครมองหารถสวยสภาพดีดูคันนี้ให้จบ หรือนะคะทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย คันนี้ขอซื้อเป็นสดเท่านั้นนะคะพี่ๆขานะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นปีที่นะคะไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ต้องขอเป็นรับสดเท่านั้นนะคะคันนี้ หรือใครที่บอกว่าโอ้โหพี่อยู่ต่างจังหวัดชอบมากอยากเห็นอยากได้รถสไลด์เรามีบริการไม่ต้องห่วง เดี๋ยววันนี้อยู่พามาดูค่ะว่ารถที่นี่สวยไหม อย่างคันนี้สวยมากๆเราเก็บงานมาให้แล้วทั้งหมด โครงสร้างแท้นะคะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ เล่มทะเบียนไม่ได้สูญหายนะ แต่แจ้งไว้ก่อนคันนี้จะต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะนะคะ ไม่ใช่ป้ายนี้นะคะกำลังดำเนินการเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าโอ้โหนี่ตามหามานานแล้วพี่ต้องรีบทักเข้ามาได้เลย หรือโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเน้นย้ำอีกที ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ นะคะ เบอร์นี้เบอร์ส่วนตัวทักแชทและ add ไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะอ่ะมองหาอ่ารถใช้งานต้องการเพิ่มเติมหรือคันนี้ต้องการไปใช้ในไร่ในสวนหรือเอาไป ในเกี่ยวกับการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ adventure ขึ้นเขาอย่างเงี้ยคันนี้เหมาะมากเลยนะคะมาเดี๋ยวอิวจะพามาดูนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่าพี่ขานี่สีน้ำตาลนะใสอยู่นะกริบอยู่นะพี่ๆใสอยู่นะอ่าลักยิ้มไม่ได้มีแล้วนะคะ เก็บงานให้เราเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวไฟค่ะยังใสนะคะ เนียนกริบจัดการมาให้ขัดสีให้เรียบร้อยกระจังหน้านะคะ ไม่แตกไม่บิดไม่เบี้ยวไม่หักตัวเหล็กนี่บอกเลยนี่ แข็งมากๆเลยนะคะรถรุ่นก่อนรถสมัยก่อนพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเป็นเหล็กทั้งคันคันนี้แข็งแรงทนทานมากๆไม่ต้องห่วงว่ารถที่เนี่ยโอ้โหมีการแบบว่าชนหนักเข้ามาหรือว่าข้างล่างเป็นสนิมมีการจมน้ำบ้างไหมพี่สามารถมาเช็คได้เลยอย่างคันนี้นะสวยจริงๆนะถึงได้อยากนำเสนอค่ะเพราะว่าราคาดีด้วยเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูสภาพภายในเบื้องต้นด้านหน้าถือว่าสวยถือว่าโอเคเลยแล้วก็เหลี่ยมสีคมค่ะมุมนะคะชัดเลยคันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพนะคะขออนุญาตขายตามสภาพก็คือสภาพอย่างที่อิ๋วกำลังแนะนำกำลังเห็นกำลังให้พี่ๆได้รับชมได้เห็นกันนะคะนี่ทุกอย่างค่ะสวยนะแล้วก็ภายในนะคะเป็นระบบแบบไฟฟ้านะคะตัวเซ็นทรัลล็อกค่ะคันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะมีแอร์แบ็กหนึ่งลูกแล้วก็นะคะด้านในเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้คือเกียร์ออโต้นะพี่ๆติดฟิล์มมาให้นะคะรอบคันใช้งานได้ปกติแล้วดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะโครงสร้างของประตูค่ะนี่ ถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับรถ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วราคาดีด้วยนะคะด้านในนะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่มีล็อกเกียร์มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะแอร์เย็นฉ่ำนะคะนี่เบาะสปามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ไม่ต้องห่วงสวยมากๆนะคะแน่นตึงถือว่าโอเคเลยแสนกว่าบาทเนี่ยโอ้โหได้รถครอบครัวได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะโอ้โห บางทีนะเราซื้ออย่างอื่นใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะมากกว่านี้นะคะยังไม่ได้อะไรเลยแต่นี่ได้รถมาหนึ่งคันนะคะบางทีเอาไปขับเอาไปเปลี่ยนนะคะหรือใครเพิ่งเริ่มต้นนะคะอยากหัดขับรถหรือว่ายังไงหรือใครชอบรถที่เป็น rare item นะคะเป็นรถสะสมคันนี้นะคะเหมาะอีกหนึ่งคันนะเพราะว่าหาค่อนข้างที่จะยากนะคะคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะพี่ๆนะคะขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครื่อง สองจุดห้า นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะมีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะตัวเบาะหนังสีเบจใช้งานได้ปกติด้านหลังเปิดได้ปกติเลยตัวไฟออกนะคะทุกอย่างครบๆเลยนะคะมองหารถสวยสภาพดีพี่ขานึกถึงเซลล์อิ๋วไว้กดติดตามช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ไว้เพราะว่าช่องนี้จะรวมรถราคาดีๆนะคะราคาไม่สูงแต่สภาพดีนะคะสภาพดีแล้วก็นะคะ มีแบบมาไวไปไวรถที่นี่มาไวไปไวเพราะฉะนั้นถ้าต้องการหารถที่ประมาณนี้นะคะหรือรถหลักหมื่นต้องกดติดตามช่องอิ๋วไว้ได้เลยนะคะเน้นย้ำอีกทีกดติดตามช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพราะว่าทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนนะคะทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือนนั่นหมายความว่านะคะนั่นหมายความว่าอิ๋วอัปเดตรถสวย ต้องไวด้วยเพราะว่าเนื่องจากคันที่แล้วอัปเดตลงไปไม่ถึงชั่วโมงปล่อยไปเลยทุกวันนี้ยังมีโทรมานะคะอ่าทักแชทและแอดไลน์เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะนี่คือสตาร์ทเสียงให้ได้ยินเลยนะคะนี่นะคะเน้นย้ำว่ารถปี สองพันสาม นะคะสภาพเครื่องนะคะเห็นไหมคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะอันเนี้ยนะคะเราดูแลจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วพี่ขาบอกเลยเครื่องยนต์คันนี้นะค่อนข้างที่จะดีเลยสมบูรณ์เลยนะคะมองหารถสวยสภาพดีพี่รีบจัดเลยฝากระโปรงฝากระโปรงค่ะเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะคะมองหารถสวยสภาพดีนะคะอยากได้รถที่แบบเครื่องเอ่อเดิมๆนะคะคันนี้เครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ ดี นะพี่นะคะเครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ ดี ค่ะนะคะถือว่ามากับรถเลยนะคะคันนี้เครื่อง สองจุดห้า นะคะตรงตามเล่มทะเบียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจรถคันนี้กดติดตามช่องไว้กดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆแล้วอย่าลืมทักเข้ามานะคะมีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะเครื่องสวยสภาพดีนะคะราคาดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ทักแชทแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ